สบายดีทุกคนหลังจากที่เฮามาแต่ทำปูคำเนาะเฮาก็มาแวะกินข้าวอยู่ที่ นี่เลยน้ำซองเนาะทุกคนโอ้ยบรรยากาศยามแลงคือ ดีแห้งเนาะ นี่เห็นบ่ มื้อนี้เฮาน่าจะได้อ่านอนพักอยู่วังเวียงประมาณคืนนึงเนาะเพราะว่าบ่อยากกลับ ยามกลางคืนเนาะ ก็เลย พากันมาแวะกินข้าวอยู่ภาคนี้แล้วเราก็จะไปนอนอยู่ภาคคุณเนาะทุกคนเดี๋ยว Sayfon จะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะคือมันงามอีหลี เนี่ย คำลาก็อยู่ทางหลุมพอแล้วนะทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย เนี่ยโอ้ยบรรยากาศคือ สวยมาก นี่ เนี่ย นี่ทุกคนบรรยากาศยามแลงพากันกินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวแบบซ้ำๆเนี่ย คนต่างประเทศคือลายแห้งฮัลโหล คำลาเป็นยังไง เนาะพากันกินข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น่าจะได้พาแม่พักผ่อนอยู่นี่หนึ่งคืนเนาะ นั่นบ่ อืม เป็นจะไดคุณแม่ <laughs> อ้าวอีแม่ไปใส่ละ
ได้ได้เด้อ
ห้องน้ำบ่โอ้ยพาเก็บกินข้าวเนาะ
เจ้าว่าผ้าอึ่งอ่าง
<laughs> เป็นอะไรความรู้สึกมาวังเวียงครั้งแรกบ่
ม่วน ทั้งประทับใจหลาย
เออ
และก็มีความสุขหลาย
เนาะครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
แม่นอาหารก็แซ่บหลาย
เออ
แซ่บทุกอย่าง
แมน
ผักแห้งผักแห้ง
โอ้ นี่มือสาวเขาจะพากันขี่อันนั้นเนาะนี่ดิขี่บอลลูน บอลลูนบรรใจเนาะ พากันกินมื้อนี้ก็คือนี่เลย ปิ้งปลาเฮาเอามาจากเวียงจันทน์พูดหน่อยแม่นบ่
แม่น
บ่ได้ซื้อได้ทุกคนเอามาจากเวียงจันทน์
เชื่อได้แต่แล้วเมียมันเนาะ
<coughs>
นะ
เอากินซัมเบอร์บี้บ่เดี๋ยวเขาก็ด่ามาแหละเดี๋ยวเขาก็ด่ามาแล้วเจ้ากินซัมเบอร์บี้ซะว่า เดี๋ยวเขาก็จอบว่าเจ้ากินเหล้าเขาว่า
ว่าเราไปกินของแกง เรา
อ่าบรรยากาศสุดยอดละ บรรยากาศดีแห้งในไปที่ว่า อยู่ประเทศไทยสามารถมาลินได้เด้อบรรยากาศคือดีแห้งเลย คัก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  บึง เมืองวังเวียงเนาะขนาดบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์ได้นี่คนยังหลายหลาย บ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์คนก็หลายหลาย เออ
เออที่ที่ของที่เขามาเนาะ บ่ายเขามาบ่ายโมงบ่ายโมงเขานอนหมด จะออกแต่เช้า จะกับตีต้องตี ห้า
มาเด้อทุกคนเด้อมาเด้อ
ที่นี่ได้หมด
มาทุกคนเราสั่งอาหารมาแล้วเป็นปลา ปลาเผาจ้า แมลงเด้อสิอัน เลาะตลาดมืดบ่แมลง
ไปกับไปสิใครแม่ไปเลย
เลาะตลาดมืดพาไอ้แม่ไปซื้อเครื่องตลาดมืดแม่ ได้กลางคืน <laughs> อีแม่เห็นอีแม่ท้องกระโปรงอยู่เออกระโปรงกระโปรงพวกเราจะซื้อแล้วบ่ ฮะ
ให้ลูกอะไรชื่อค่ะ
เออ กระโปรงอยู่นางงาม
เออชื่อให้คอยเด้อ
<laughs>
ถนนถนนคนเดินนะบ่
แม่นกระถนถนนคนเดิน
ในได้กายของเขา
อืมเส้นนี่ไม่ยังก็มีเขาขาย ฮะ
อยู่พีแล้วครับแพงกว่า
คันสิว่ากัน
ในเมืองท่องเที่ยวเนาะ
ยูพีแล้วแพงกว่า
แม่อยากได้ยังบ่
เขาไปซื้อแต่พีซื้อแต่พุ้นแล้วมาขายพี
ซื้ออย่างภาคไปให้แม่บอก
แม่นแหละแม่อัน <coughs> จะหน่อยแม่เดินกับแม่ละมือ คือยาดมกับยาหนวดเท่านี้
อ่า
แม่ว่าอยากได้แต่ความสุข มาเอาแม่ ตอนนี้เรากำลังมาหาความสุขอยู่
มาอีกแล้ว ได้แล้วซื้อแล้ว <laughs> ปลาหมึกปลาใจเนาะทุกคน
บ้านแล้วเนี่ย
แน่นเนาะ
อ่า
ยังแซ่บอยู่ มีหมักเผ็ดหอมหมักเหล่นหอม
อีแม่พล <laughs>
เลิกมาได้หน่อยนะ เราได้แต่แม่ลูกบ่ได้ยังไงก็แห้งแล้ว อยากไปกับแห้ง
เรื่องข้าวนี่นะนี่นะเดี๋ยวไปลงแล้วนี่
ไป ไปยาก
นี่ฟังนี่แหละเรื่องสินจะลด
อันนี้กุ้งได้ของของงกุ้งทำอะไร จะน้อยเลย
กุ้งทะเลนี่
หนี เขาซื้อซื้อเป็นตาเดียวแล้วเขาลง มุด ดำดำลงเลย
กุ้งตัวใหญ่บ่
น่าจะกุ้งตัวใหญ่คือปลาทอง
บรรยากาศยามแรงเดี๋ยว Sayfon แมลงเดี๋ยว
ขี่เรือมาเลยเห็นบ่
Sayfon จะพา ไปเลาะตลาดมืดเนาะทุกคนเนาะ
อาเจ้าขี่เรือมาเลยมั้ย
ใส่
แม่เรือ
บรรยากาศคือดีแห้ง เมืองวังเวียง คนโบราณบันไดเนาะเพราะว่ามันเป็น วันอันนั้น วันอังคาร
หัวแล้ว หัวก็บ่บูด
คงไปแล้ว
บ่หนาวบ่แม่อยู่พุ่นแม่ บ่หนาว
ธรรมดา
บ่เราอยู่บ่มีหิมะบ่มีอันนั้นวะ
เออคนดีอย่าง
เอา มีคนอันพี่น้องค่อยอยู่อัน อยู่อเมริกาโทรมาแบบ โทรมาหาไปพี่น้องเราอะนะพี่น้องเราอยู่บ้านค่อยหั่นแหละ เราไปตั้งแต่ปี เจ็ดสิบห้า แล้วเราอันเห็นค่อยลงวิดีโอพี่น้ำเจ้าเด้ ลงวิดีโอน้ำเจ้าแล้วอะไรบัดนี้เราเราฮู้ว่าอยู่บ้านนากระทางแล้วเราก็เลยโทรมา เราโทรมาว่าเอ้าตัวอยู่บ้านนากระทางบ่ว่าซั่น ตัวอยู่บ้านนากระทางบ่ว่าซั่นฮู้จักผู้นั้นผู้นี้ ฮู้จักผู้นั้นผู้นี้เขาก็บ่ฮู้จักแหล้วบัดนี้ เนี่ยไปถามผู้เฒ่าผู้อย่างเขาผู้นั้นค่อยมาเป็นรุ่นเหลนเขาเจ้าพุ่น
อืมเขารู้ว่าพี่น้อง
แล้วบัดนี้เขากัน แล้วบัดนี้เราค่อยไปอันถามพ่อค่อย ถามพ่อค่อยแล้วก็ อัน เราก็ไล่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 มาแล้วก็เราก็ฮู้ พุ่น รุ่นนั้นค่อยพุ่นนะ รุ่นลุงค่อยพุ่นนะรุ่นลุงรุ่นทวดรุ่นอย่างพุ่นนะก็เราเห็นอันนั้น เราเห็นคลิปอันเฮากับ เฮาสองคนไปอันนั้นแหละไปอันถ่ายอันอยู่ในบ้านทันดีแต่เราฮู้ว่าบ้านเฮาอะนะ
อ่า
เออเราไปอยู่อเมริกาตั้งแต่ปีเจ็ดสิบห้า
แต่รู้เป็นพี่น้องเจ้า
โยกเกือบสามฮะ
แต่รู้เป็นพี่น้องเจ้า
เออกะพี่น้องห้างๆอ้าว
เอามาเงินซื้อขนม
พี่น้องห้างๆฮะ
แล้วอยู่ไหน แล้วอยู่ไหนแม่
เพิ่นอยู่อัน น่าจะอยู่อันแคลิฟอร์เนียนี่แหละแคลิฟอร์เนียอย่างประมาณนี้แหละ
เขาเป็นเมียมัน
คนลาวเพิ่นไปอยู่พุ่นแล้ว ลูกหลานเพิ่นก็เห็นอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นเลย แต่ว่าเพิ่นก็เคยมาไทย มาไทยปีกายนี้ แล้วเห็นอยู่ในคลิปเฮาสองคนน่ะเด้ มาแล้วเนาะไม่ยังอันนี้ นี่คืออะไร เออยำแล้วก็ไม่ว่าเขาสิซอย แคลิฟอร์เนีย
อืม ตั้งยังไงยำ
ยำทะเล
ยุบพี่เบียร์กิน
อร่อยอร่อยเนาะทุกคนเนาะพักผ่อน แบบชิลๆยามแรง เดี๋ยวเมื่อแรงก็จะพากันไปเลาะอัน ตลาดแรงแบบช่ำๆ
ตามเติมยังกับมีเลย อันแม่คำลามาสดห่อ
มาแม่แม่มากินข้าวแม่แม่
นี่ให้มีอะไร
คุณแม่มากินข้าวแม่ <laughs>
ยื้อเอาด้วยล่ะ
เอาหน่อยเรืออะไร
ตามชิม
นี่บรรยากาศคือแบบ โอ้ยบ่อยากจะว่าบ่อยากจะว่าเลย คือมันคักคือมันงามไอหลีทุกคน ถ่ายทางเทิงแห้งงามทางเทิงนะ
กินเลยค่ะ นะจานเจ้า
โอ้หลายนะ
ไปไปทำ เขาหอมเนาะ
เอาใหม่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เบิร์ตตัวนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยว Sayfon จะ
แล้วพี่น้องเขา
กินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวแล้วเดี๋ยวเมื่อแรงอ่ะเดี๋ยว Sayfon จะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งตลาดแรงเนาะว่าจะเฮาจะ
ไอ้คนไปไกล
ได้อีหยังซื้ออีหยังเนาะ เดี๋ยวสิไปซื้อของ ตอนให้ไปฝากให้แม่วิไลพรเนาะเพราะเพิ่นอยากได้อีหยัง
แม่แล้วว่าเราอยากได้ความสุข
ซื้อของ อ้าวอยากได้ความสุขก็ต้องซื้อหยังล่ะ
ใส่กล่องให้แม่เลยแล้ววะ
แล้วแต่เออ
อ่ะเดี๋ยวทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนเนาะ
ยังไม่ถูกไหมนะ